เรียนผ้าผืน
สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูสวยนะคะ
ก็กินผ้าผืนต่อไปเรื่อยๆ
วันนี้ครูสวยก็จะมา
ห้ามทำงานแบบกินข้าวกินหมูนะ ต้องทำให้เสร็จทีละอย่างทีละอย่างไป
ทำคลิปย้อนหลังให้เด็กๆนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่
วิชาวิทยาศาสตร์ครูปุ้มจะไม่ให้เยอะตามเกินความสามารถของนักเรียน
10 นะคะวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .1 นะคะ หน่วยนี้ก็จะเป็นชื่อเรื่องของการวัดความยาวนั่นเองนะคะ
จะให้พอดีพอประมาณ ถ้าใครไม่ทำถือว่าไม่มีความรับผิดชอบ เพราะครูปุ้มจะไม่ให้เยอะ
ในหน่วยที่ 10 นะคะ
ให้พอประมาณ
จะมีทั้งหมด
ให้พอ
5 เรื่องนะคะก็คือเรื่องที่ 1 นะคะ
ที่นักเรียนจะทำได้โดยที่ไม่ลำบากนักเรียนเข้าใจไหม
ก็คือ การเปรียบเทียบความยาว เรื่องที่ 2 ก็คือ การวัดความยาวโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่มาตรฐาน
อาจารย์ก็มาแล้ว เดี๋ยววันนี้เอางานสาธิตแค่นี้ก่อนเดี๋ยว
เรื่องที่ 3ก็คือ การวัดความยาวโดยใช้หน่วยมาตรฐาน
คาบต่อไปครูปุ้มจะพาทำการทดลองเนาะ
เรื่องที่ 4 ก็คือ การเปรียบเทียบการเรียงลำดับจำนวน
ดีไหม เตรียมพร้อมหนังสือรูปภาพนะคะ
ขออภัยค่ะการเรียงลำดับความยาวนะคะ
เอาใครที่มาเรียนเข้ามาเรียนพรุ่งนี้บ้าง
เรื่องที่ 5 นะคะก็คือการแก้โจทย์ปัญหานั่นเองในวันนี้นะคะ
ใครที่เข้ามาเรียนทีหลังบ้างที่ทำการภาพน่ะเรียก
คุณครูก็จะพานักเรียนมาเปรียบเทียบ
บอกชื่อครูปุ้มหน่อยค่ะ
ความยาวนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า 7 ได้เลย ในเทอมที่ 2 นะคะ
ใครที่ครูปุ้มไม่ได้เรียกชื่อเพิ่งเข้ามาน่ะบอกชื่อครูปุ้มหน่อยครูปุ้มจะเช็คชื่อให้
เราจะ เรียน เล่มที่ 2 นะคะ ก็คือเล่มสีส้มนะคะ ในเทอมที่ 1 เราเรียนเป็นเล่มสีม่วงไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเป็นเรื่องสี
นิติเมธมายัง
ส้มนั่นเองเปิดไปหน้าที่ 7 ได้เลยค่ะ
วันทิตาเอกวัฒน์สุภโชค ณัฐกร รพีพัฒน์
หน้าที่ 7 นะคะ
สุภกิจ
ให้นักเรียนนะคะ
ปฏิภาพพงพัฒน์
ดูรูปภาพนะคะ แล้ว นำคำที่อยู่ในกรอบสีชมพูอ่อนๆตรงนี้นะคะ
วรินยามาไหม
นักเรียนอ่านตามครูสวยนะคะ
ปัณวิทย์
คำแรกนะคะอ่านว่า
ชตานัน
สั้นกว่า
นรากรโอ้ไม่
สั้นที่สุด
ชตานันมาอยู่นรากรก็มา
ยาวกว่า
จตุพัฒน์
ยาวที่สุด สูงเท่ากับ
พงศกร วุฒิชัยวรรณการสุภวัฒน์
สูงกว่า สูงที่สุด
ณัฐวุฒิ
ให้นักเรียนนะคะเอาคำพวกนี้นะคะ
มาหรือยังเอ่ย
มาเติมลงไป
โอเค
ในช่องว่างตรงนี้นะคะ
ใครอีกจ๊ะ
มาดูข้อที่ 1 นะคะ ในข้อที่ 1 นะคะ เด็กผู้ชาย 2 คนนะคะ
อะไรนะลูก
ของนักเรียนยังไม่มีชื่อใช่ไหมคะ
ณัฐวัฒน์เพชรขาใช่ไหม
ของคุณครูจะตั้งชื่อ คนที่ใส่แว่นชื่อรุตนะคะ
ใครอีกคะ
คนที่ไม่ได้ใส่แว่นชื่อพลนั่นเอง สองคนนี้เป็นเพื่อนกัน โอเค
จ๊ะ
คนที่ 1 นะคะ รุตนะคะเขาถามว่ารุต
ใช่ค่ะลูกพักเที่ยง 11:20 ถึง 12:50 นะคะ
สูงกว่าหรือสูงเท่ากับพล ให้นักเรียนดูนะคะ เปรียบเทียบดูว่า ถ้านักเรียนสังเกตด้วยตาเปล่า นักเรียนคิดว่าสองคนนี้สูงเท่ากันไหมคะ
สาวิสาเลขที่เท่าไหร่คะ
สูงเท่ากัน นักเรียนก็เขียนคำว่า
29เช็คแล้วค่ะ
เท่ากับลงไปนะคะ ส่วนเสาไฟ มาดูเสาไฟนะคะ ถ้ามองอย่างนี้เสาไฟนะคะสูงกว่า
อ๋อจ้าบอกชื่อนักเรียนได้เลยค่ะคุณแม่
รุดและพลนั่นเองนะคะ ส่วนเสาธงนะคะ 3
จ้าเช็คให้แล้วนะคะวันนี้นักเรียนถือว่าให้ความร่วมมือดีมากนะคคะ
รุดพล เสาไฟนะคะ
เข้าเยอะมากนะคะ
เตี้ยกว่าเสาธงแสดงว่าเสาธงสูงที่สุดนั่นเองนะคะ
มีใครจะเช็คชื่ออีกไหมคะนักเรียน
ข้อที่ 2นะคะ
เดี๋ยวจะปล่อยไปทานข้าวแล้วนะคะ
นักเรียนดูจำนวนหลอดสีนะคะ มีสีฟ้าซึ่งเป็นกอไก่
โคมพัดทำไมเพิ่งมา
สีเขียวเป็นขอไข่นะคะ
โคมพัดไปไหนมา คุณครูจะปล่อยไปทานข้าวเที่ยงแล้วนี่
สีส้มเป็นคอควาย และ สีม่วงเป็นงองูนะคะ
โคมพัดมาสายนะคะ
ให้นักเรียนเปรียบเทียบนะคะ หลอดนะคะ ทั้งสีสีนี้นะคะ แล้ว
หิวข้าวกันหรือยังเอ่ย
ให้หาคำนะคะมาเติมลงไป คำด้านบนนี้แหละค่ะ ให้มาเติมลงไป ในข้อที่1 เขาบอกว่าหลอดดูดน้ำกอไก่นะคะ
กินเผื่อครูกุ้งด้วยนะ
นักเรียนมาดูซิหลอดดูดน้ำกอไก่มีลักษณะยังไง มีลักษณะ
ครูกุ้งฝากงานไว้หนึ่งหน้านะวันนี้
ยาวที่สุด นักเรียนก็เขียนคำว่ายาวที่สุดลงไป ส่วนหลอดดูดน้ำ
เลยไม่เห็นใครกินอ้ายเน็ต
คอควายนะคะ
ไฟจะดับไฟจะดับ
หลอดดูดน้ำคอควายนะคะ
เหมือนกันค่ะเราว่าครูกุ้งว่าเราแยกย้ายกันดีกว่าไหม
สั้นที่สุดนะคะ ส่วนหลอดดูดน้ำขอไข่และกอไก่งองู นักเรียนจะต้องมาเปรียบเทียบเวลาเปรียบเทียบให้นักเรียนเปรียบเทียบหลอดดูดน้ำขอไข่ก่อนนะคะ
โอเคนะท่านนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ว่า สั้นกว่าหรือยาวกว่าเพื่อนนั่นเอง
สวัสดีด้วยสวัสดีด้วย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ข้อนี้หลอดดูดน้ำขอไข่นะคะ
อย่าลืมงานนะอย่าลืมงาน
สั้นกว่าหลอดดูดน้ำกอไก่และงองู ส่วนหลอดดูดน้ำงองูนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแล้วออกไปเลยนะคะ
จะ ยาวกว่าหลอดดูดน้ำขอไข่และคอควายนั่นเองนะคะ
ดีมากเยี่ยมมากท่านนี้โอเค
ใครยังทำไม่ทันนะคะ
ผ่านได้ 5 6 คนเยี่ยม
สามารถเขียนย้อนหลังเปิดคลิปของครูสวยได้เลยนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ
เก่งมากธีรกูลเยี่ยมมาก
หน้าที่ 2 หน้าที่8นะคะขออภัย
ไปทานข้าวกันนะคะ
หน้าที่ 8 ข้อที่2 นั่นเองนะคะ
ทานอาหารเที่ยงแสนอร่อยได้แล้ว
ให้นักเรียนดูภาพแล้วเติมคำที่กำหนดให้ลงในช่องว่างนะคะ
ใครทำอาหารเที่ยงไว้รอเอ่ย
คำที่กำหนดให้ก็คือคำว่า ยาวกว่า ยาวเท่ากับ ยาวกว่า
ออกเลยนะคะโชว์งานแล้วออกได้เลยโชว์งานแล้วออกได้เลย
ยาวที่สุด สูงเท่ากับ เตี้ยกว่า
ถ้ายังไม่เสร็จก็ค่อยทำต่อนะลูกนะ
สั้นกว่า สั้นที่สุด สูงกว่า
ธีรกูล
ข้อที่ 1นะคะ ถุงนอนสีแดงนะคะ มีลักษณะยังไง
โอเค
สั้นกว่าหรือยาวกว่า
ออกได้เลยค่ะ
หรือยาวที่สุดคะ ถุงนอนมีทั้งหมด3สีนะคะ สีฟ้า สีเขียว สีแดง
โอเควิไลวา
ถุงนอนสีแดงยาวที่สุดนะคะ
ไม่รู้เรียกชื่อแม่ใคร
ข้อที่ 2 ถุงนอนสีเขียวค่ะ มาดูซิ ถุงนอนสีเขียวสั้นหรือยาวคะ
นะ
สั้นที่สุดนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปได้เลย ส่วนข้อที่3นะคะ ถุงนอนสีฟ้านะคะ กับถุงนอนสีเขียว นักเรียนต้องเปรียบเทียบถุงนอนสีฟ้าและสีเขียว ซึ่งถุงนอนสีฟ้านะคะ ยาวกว่าถุงนอนสีเขียวใช่ไหมคะ
ก็กดมาเลยใช่ไหม
ถ้าถุงนอนสีฟ้ายาวกว่าถุงนอนสีเขียวต้องเขียนคำว่ายาวกว่านะคะ
ตรงสีแดง บ๊ายบายค่ะสิริฟางไร่แห่งความสุข
ส่วนถุงนอนสีเขียวนะคะ กับถุงนอนสีแดงลองเปรียบเทียบค่ะ
ได้ที่หลังเลยเหรอ
เอาสีเขียวมาเปรียบเทียบกับสีแดงนะคะ
ทำไมไม่อยากออกล่ะ
สีเขียวนะคะ สั้นกว่าถุงนอนสีแดง นักเรียนก็เขียนคำว่าสั้นกว่าลงไปนะคะ
กินข้าว
ส่วนข้อที่5นะคะลินและซินีลินและซินีนะคะสูงเท่ากัน
ทำไม ไปเด็กไปเด็ก
แต่ลินและซินีสูงหรือเตี้ยกว่าโรซี่คะ
โอเค
เตี้ยกว่านั่นเองนะคะ ใครได้คำตอบแล้วเขียนลงไปเลยนะคะ
การโกใช่ไหม
มาดูเรื่องที่2นะคะเด็กๆเรื่องที่2ก็คือ การวัดความยาวโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่มาตรฐานนะคะ หน่วยที่ไม่ใช่มาตรฐานเราจะเรียกหน่วยของเขาว่าหน่วยกลางนะคะ วันนี้คุณครูจะใช้ลวดเสียบกระดาษนะคะวัดสิ่งของต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นลวดเสียบกระดาษวงกลมไม้ขีดไฟ หรือว่ายางลบนะคะอันนี้คือการวัดความยาวที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานก็เหมือนกับการคาดคะเนนั่นเอง นะคะแต่เราเอาสิ่งของมาวางโดย เราไม่ใช้ตลับเมตรหรืออะไรนะคะในบทนี้ ต่อมานะคะ มาดูแบบฝึกหัดนะคะในกล่อง แซนด์วิชนะคะกล่องแซนด์วิชนะคะ มาดูซิกล่องแซนด์วิชนะคะ เรามีหน่วยกลางมีหน่วยการวัดของเขามีไม้ขีดไฟมีคลิปหนีบกระดาษแล้วก็ วงกลมใช่ไหมคะทีนี้ข้อที่1นะคะเขาถามว่า กล่องแซนด์วิชยาวเท่ากับ วงกลมเท่าไหร่นักเรียนนับจำนวนวงกลมเลยค่ะ นับจำนวนวงกลมได้เท่าไหร่นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ ข้อที่2ค่ะ กล่องแซนด์วิชยาวเท่ากับไม้ขีดไฟเท่าไหร่ นักเรียนสามารถเขียน นับจำนวนไม้ขีดไฟแล้วเขียนลงไปนะคะ ข้อที่3กล่องแซนด์วิชยาวเท่ากับคลิปหนีบกระดาษเท่าไหร่ นักเรียนสามารถ นับคลิปหนีบกระดาษนะคะว่ามีคลิปหนีบกระดาษทั้งหมดเท่าไหร่นะคะที่เขาวัดกับกล่องแซนด์วิชนะคะ ข้อที่4นะคะให้นักเรียนนะคะเปรียบเทียบนะคะ ก้านไม้ขีดไฟ1อันนะคะยาวเท่ากับวงกลม กี่วงกี่รูปนะคะข้อที่5นะคะ1ไม้ขีดไฟนะคะยาวเท่ากับคลิปหนีบกระดาษ กี่อันนะคะ ข้อที่6นะคะ คลิปหนีบกระดาษ1อันนะคะยาวเท่ากับวงกลมกี่รูปนักเรียนสามารถนับจำนวนนะคะแล้วเติมลงในช่องว่างให้เรียบร้อยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มี ฝากให้นักเรียนไปทำเป็น การบ้านนะคะสำหรับคนที่ทำย้อนหลังนะคะตอนนี้เพื่อนๆกำลังเรียนถึงหน้า12นะคะถ้าเป็นไปได้นักเรียน ก็เข้าเรียนนะคะเข้าเรียนออนไลน์นะคะในระบบ Google Meet นะคะเราจะได้ สามารถ สอบถามคุณครูได้โดยตรงเลยนะคะวันนี้คุณครูก็ขอขอบพระคุณมากนะคะบ๊ายบายจ้า